MOU ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือบันทึกความร่วมมือกันของว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายแหล่วันนี้ครับมีการออกมาพูดถึงเรื่องของที่พรรคก้าวไกลนะครับแจงรัฐบาลผสมร่วมกันผลักดันวาระร่วมวาระเฉพาะโดยในพรรคเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะประเด็นที่คนสงสัยก็คือวาระใน MOU มีประเด็นไหนอย่างไรบ้างมีเอกสารหลุดออกมาหลายอย่างนะครับการจัดตั้ง MOU ครั้งนี้จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมใน MOU ฉบับนี้นะครับของพรรคร่วมรัฐบาลก็จะมีการทำบันทึกข้อตกลงว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นจะมีการนิรโทษกรรมไหมจะมีการดำเนินการกฎหมายอะไรบ้างนะซึ่งเนื้อหาหลักๆที่คนจับตามองก็คือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าพรรคก้าวไกลจะแก้อย่างไรแต่ถามว่า MOU จะผ่านพ้นไปได้ด้วยไหมมันก็ต้องอยู่ที่กระแสของมวลชนของก้าวไกลและก็มวลชนของคนอื่นนะว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง MOU ตัวนี้จะเป็นเผือกร้อนโยนกลับไปหาสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียงว่าจะโหวตหรือจะไม่โหวต MOU ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นรอยร้าวรอยแรกของว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลก็ได้เพราะว่าอย่างพรรคที่มีเสียงสสแค่คนเดียวนะแต่มีอิทธิพลขนาดว่าให้ก้าวไกลกลับไปแก้ MOU ได้ก็อย่างคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทของพรรคเสรีรวมไทยก็บอกให้ไปแก้หน่อยถ้ายังไม่มีการจัดตั้ง MOU เนี่ยจะเกิดผลกระทบยังไงไหมเดิมเนี่ยนะครับการตั้งรัฐบาลไม่เคยมีการเปิดเผย MOU กับสาธารณชนนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการเปิดเผยเข้าใจว่าเอาแนวคิดมาจากต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยทุกอย่างต้องเปิดเผยให้มันตรวจสอบได้ผมรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นกับการที่เราจะมี MOU รอบนี้เหมือนกันนะครับตื่นเต้นก็คือครั้งเป็นครั้งแรกนะครับที่ประชาชนจะได้รู้ว่ามีประเด็นไหนอย่างไรบ้างกับอย่างที่สองเมื่อไหร่เราจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่มาจากเสียงประชาชนสักทีแต่อันนึงครับหอกแหลมคมที่จะเป็นตัวขวางก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลก็คือความชัดเจนเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวไกลอาศัยมวลชนเป็นตัวนำในการตัดสินใจถ้ามวลชนชี้ซ้ายก็ต้องซ้ายชี้ขวาก็ต้องขวาอย่างล่าสุดเนี่ยพรรคของคุณกรณ์จติกะวานิชเนี่ยพรรคชาติพัฒนากล้าพอมีมวลชนของก้าวไกลบอกว่าไอเนี่ยเคยเป่านกหวีดมาก่อนมีกรแฮชแท็กมีกรไม่มีกูกลายเป็นว่ามีการฉีกความร่วมมือกันทิ้งเลยอันนี้อาจจะทำให้ก้าวไกลเนี่ยคุณพิธาจะโหวตเป็นนายกยากขึ้นเพราะยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าสวสองร้อยห้าสิบจะเอายังไงแน่ในขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดมีแนวคิดอันนึงออกมาว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นยุบพรรคพปชรยุบพรรคพลังประชารัฐทิ้ง ลุงป้อมก็จะวางมือทางการเมืองในหน้าฉากแล้วเอาพรรคเอาสสที่ได้เนี่ยไปรวมกับพรรคเพื่อไทยแต่กระบวนการนี้จะต้องเกิดขึ้นหลังจากกกตรับรองนะอืมยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ทำไมต้องปล่อยข่าวมาตอนนี้วะหรือพยายามกดดันก้าวก้าวไกลอืมเป็นเกมการเมืองที่ชิงไหวชิงพริบกันน่าดูนะเพราะว่าถ้าเขาเอาพปชรยุบไปรวมกับเพื่อไทยเขาจะกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งทันทีแล้วเขาก็ไปดึงเอาคุณอนุทินของพรรคภูมิใจไทยที่มีเจ็ดสิบเสียงมาร่วมรัฐบาลเท่ากับใช้เพื่อไทย อดีตพปชรภูมิใจไทยสามพรรคตั้งรัฐบาลพร้อมกับบูสเตอร์สองร้อยห้าสิบสวก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านทันทีนี่คืออีกเกมหนึ่งที่อยู่ในการต่อรองเดี๋ยวเราต้องมาตามกันต่อนะครับว่าจะเอายังไงบ้างแม้ล่าสุดสวบางท่านจะบอกว่าอย่าใช้มวลชนกดดันสว สวมีความคิดวิจารณญาณเองได้ ตามกันต่อครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง